รู้นะว่าช่วงนี้แค่ประชุมออนไลน์กับเลี้ยงลูกก็หมดแรงแล้วใช่ไหมคะ วันนี้อุ้มเลยอยู่กับเจ้านี่ค่ะ EVERYBOT THREE SPIN หุ่นยนต์ถูบ้านตัวใหม่ที่ล้ำมากๆ เอามีอะไรสนใจวันนี้มาเล่าให้ฟังกันเลย มาดูตัวจริงใกล้ๆกันดีกว่านะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยได้รางวัลนะคะ Red Dot Design Award สองพันยี่สิบเอ็ด มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องดีไซน์นะ เอาไปตั้งตรงไหนของบ้านก็สวยงามค่ะ อย่างที่สองเลยคือนี่ถ้าเราดูรอบๆตัวนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมี Smart Sensor หน้าตาแบบนี้ มันจะช่วยนะคะในการเอ่อเวลาเดินไปมันเดินไปใช่ไหมแล้วมันจะไปชนอะไรมันก็จะถอยหลังกลับมา หรือว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าแบบอุ๊ยทิ้งเอาไว้แล้วมันจะตกบันไดตัวนี้ไม่ตกแน่นอนนะคะ มีเซ็นเซอร์ตัวนี้ แล้วก็ตรงกลางที่เขียนว่า EVERYBOT นี้คือความเจ๋งมากๆนะคะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแป๊บโอเค พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแท้งน้ำอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นแท้งน้ำระบบอิเล็กทรอนิกส์ขนาด สามร้อย มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ หลายคนซื้อหุ่นยนต์ถูบ้านไปนะคะ แล้วต้องไปเติมน้ำหลายๆรอบใช่ไหม เพราะว่าให้พื้นที่ใส่น้ำมานิดเดียว เจ้าตัวนี้เนี่ยขนาดใหญ่นะคะ เพียงพอเลย แล้วก็เวลาเราใส่ไว้ด้านบนนะ มันก็จะสะดวกกับการเอาออกมาเติมน้ำได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตรงนี้จะมีแค่ปุ่มปุ่มเดียว เดี๋ยวอุ้มกดเปิดให้ดู กดค้างไว้นะคะ มันก็จะมีเสียงขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเริ่มสตาร์ทการทำงานนะคะ อ่า ตรงนี้มันมีอะไรบ้าง ด้านซ้ายมือนะคะ จะบอกว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเต็มครึ่งหนึ่งหรือว่ากำลังจะหมดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เราจะสามารถควบคุมระดับน้ำได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการระดับน้ำในรูปแบบไหน อันนี้เป็นสำหรับด้านบน มาดูด้านล่างกันบ้างนะคะ และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เกิดชื่อ EVERYBOT THREE SPIN ขึ้นมานะคะ เพราะปกติเนี่ยหุ่นยนต์ถูบ้านเรามักจะเจอแบบที่มีหัวเนี่ยแค่สองหัวเท่านั้น มันก็สะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างนะคะ แล้วแต่รุ่นไป แต่ว่าครั้งนี้ค่ะตัว EVERYBOT THREE SPIN เนี่ยจะมาพร้อมหัวทั้งหมดสามหัว ทุกหัวจะมีการจ่ายน้ำออกมานะคะ แล้วก็ผ้าที่อุ้มใช้อยู่เนี่ย อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยก็จะเหมาะกับการใช้ถูเนี่ยแบบประจำวันเลย อุ้มก็ใช้ผ้านี้นะคะ ติดอยู่เป็นปกติเนาะ แล้วก็จะมีผ้าสีเทาค่ะมาให้อีกสามผืนนะคะ ผ้าสีเทาอันนี้เขาเรียกว่ามัธยานม็อบเนาะ เอ่อ มันจะมีเนื้อนะคะที่หนากว่าขนเนี่ยมันจะหนากว่า มันจะเหมาะกับการที่ เอ่อ เช่นสมมุติมีสิ่งสกปรกนะคะ ที่แบบติดอยู่กับพื้น เอ่อ เอาออกยากอะไรแบบนี้ อุ้มก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะคะ มาใช้ผ้าสีเทาอันนี้ แต่ถ้าถูแบบปกตินะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์แบบนี้แหละอ่ะยังไม่พอค่ะ หลักการทำงานของหุ่นยนต์ถูบ้านมันเป็นยังไงนะคะ อุ้มเคยเล่าไปแล้ว แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึง ปกตินะคะ หุ่นยนต์ถูบ้านเนี่ยมันจะใช้น้ำหนักของตัวตัวหุ่นยนต์เองในการกดทับนะคะ เพื่อให้เกิดแรงกดนะ เวลามัน เอ่อ ถูนะคะ ไปกับพื้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งน้ำหนักของมันเนี่ยเยอะนะคะ มันก็จะช่วยเนี่ยให้มีแรงกดเนี่ยเยอะขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่ว่าหนักไปก็ไม่ดี มันต้องกำลังพอดีพอดีแบบนี้แหละนะคะ ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ประมาณสองโลนะคะ ก็จะหนักขึ้นกว่าเดิม แต่ว่ายังสามารถจะพกพาได้นะคะ อุ้มชอบตรงนี้มากเลยอะทุกคน อุ้มสามารถที่จะมันจะมีที่ใส่มือตรงเนี้ย แล้วอุ้มก็ยกนะคะ เดินถือไปไหนมาไหนได้นะคะ จะยกไปชาร์จ หรือว่าจะยกไปวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้พอไปใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้มก็บอกงี้ ปกติอุ้มจะใช้ตัวนี้นะคะ คู่กับตัวรีโมทที่ให้มาในกล่องเนาะ รีโมทตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถควบคุมได้หลากหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดนะคะ ให้มันเริ่มเดินทำงานอะไรแบบนี้ มีโหมดมาให้ทั้งหมด หก โหมด Intensive Focus Ace นะคะ Wild Mode Drain Water แล้วก็ ห้าสิบ Minute นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการยังไง ยกตัวอย่างเช่นต้องการให้มันเดินแค่ขอบห้องเราก็เลือกเป็น Ace นะคะ ต้องการให้มันเดินเป็นตัว Y ก็เลือกอันนี้ หรือว่าต้องการแบบให้มันเดินไปเลย ห้าสิบ นาทีก็มากดเลือกที่ตรงนี้ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นจุดที่เราสามารถจะกดเพื่อทำ water control ได้นะคะ ต้องการให้ระดับน้ำออกมาในระดับไหนก็จะใช้คู่กับตรงนี้ก็ดูไฟที่ตัวเครื่องเอานะคะ สะดวกใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะอ่าแล้วก็ข่าวดีมากๆเลยก็คือชาร์จเต็มครั้งหนึ่งคุณสามารถใช้ได้นานสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเลยนะคะ ส่วนแท่นชาร์จของเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือแท่นชาร์จนะคะที่ให้มาในกล่องสามารถที่จะเอามานะคะ แล้วก็วางเข้าหากันได้แบบนี้เลยเรียบ อ่ะ ตั้งเข้านะคะ แล้วมันก็จะชาร์จแบบนี้เลยนะ อุ้มว่าสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็เวลาเราต้องการเอาไปใช้งานนะคะ ก็แค่ยกออกมาจากแท่นชาร์จ แล้วก็ไปวางใช้รีโมทเนี่ยในการกดเปิดปิดได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่คุณน่าจะชอบเลยก็คือเรื่องของเสียงนะคะ ตัวนี้เดินได้เงียบมากๆเลยออยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม เดซิเบลเท่านั้นเอง มันดียังไงคุณสามารถที่จะใช้นะคะ ในห้องน้องหมาน้องแมวไม่กลัวแน่นอน เด็กๆนะคะ ก็ไม่กลัวเพราะว่ามันเงียบมากๆ ใช้เปิดตอนนอนก็ยังได้เลยนะคะ ตัวนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสูงค่ะ ตัวนี้เนี่ยสูงเพียงแค่ เก้าจุดเก้า เซนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถเดินเข้าใต้โต๊ะใต้โซฟานะคะ เพื่อไปถูในจุดที่เราเนี่ยปกติเข้าไปถูไม่ถึง หรือว่าไม่ได้อยากเข้าไปถูทุกวันนะคะ แค่ปล่อยเจ้าตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว สรุปแล้วนะคะ EVERYBOT THREE SPIN ค่ะที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เหมาะมากๆนะกับการเอาไว้ที่บ้านนะคะ เอาไปไว้ที่ Home Office หรือว่าเอาไปไว้ที่บ้านนะคะ ที่กำลังต้อง turn ตัวเองเนี่ยเป็น Home Office ย่อมๆ ตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยจริงๆค่ะ อย่างอุ้มเองเนี่ยเอามาไว้ในสตูนะคะ ก็สบายใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีคนช่วยถูบ้านให้แบบนี้แหละอ้าววันนี้นะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง วันนี้ไปแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ